สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้มาดูแอปพลิเคชันใหม่จากประกันสังคมกัน นั่นก็คือ SSO Plus นะครับเปิดให้ใช้บริการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมซึ่งตอนแรกจะทำคลิปตั้งแต่ต้นๆแล้ว ตั้งแต่วันที่แรกๆแล้ว แต่ปรากฏลองเข้าไปแล้วมันมันล่ม <laughs> ไม่เป็นไร ตอนนี้ทำได้แล้วนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันเลยคือมันคำนวณบำนาญได้ด้วยทุกคน แล้วเราจะทำยังไงให้บำนาญของเราถึง เจ็ดพันห้าร้อย เออน่าสนใจนะครับ ที่สมมุติเราเกษียณไปแล้วเราเราได้เงินเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย ทำยังไงก็เดี๋ยวมีคำตอบให้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะจ๊ะ ให้กำลังใจกันได้กดปุ่ม Super Thanks ขอบคุณก็ได้ หรือสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะครับ ยินดียินดีอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน สำหรับตัวแอปพลิเคชันเนี้ยเปิดโหลดได้นะครับทั้ง App Store นะครับแล้วก็ Play Store พิมพ์เข้าไปเลย เอส เอส โอ นะครับ เอส เอส โอ นะแล้วก็หาสัญลักษณ์แบบนี้ SSO Plus ซึ่งวันนี้คุณเห็นนะอาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะอนาคตเขาอาจจะเปลี่ยนหน้าตาก็ได้แต่เบื้องต้นให้ดูว่าเป็นของประกันสังคมนะครับ Social Security อะไรสักอย่างเนี่ยลองลองลองไปดูนะครับหน้าตาของประกันสังคมนะ เอส เอส โอ อย่าไปโหลดผิดตัวนะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพชอบทำแอปพลิเคชันหน้าตาคล้ายๆกันออกมาก็สังเกตให้ดีก่อนโหลดนะทุกคน ต่อมาวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวจะสอนเลยทั้งหมดเลยแบบละเอียดเลยนะครับพอเราเปิดแอปพลิเคชันเข้ามาเนี่ยก็จะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะเป็นรูปตัวการ์ตูนสำนักงานประกันสังคมมีสองอันที่เลือกระหว่างเข้าสู่ระบบและผู้เยี่ยมชมเราจะเข้าสู่ระบบนะครับกดเรียบร้อยจะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้อันแรกเลยใส่เลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักตรงนี้อ่าใส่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 เข้าไปพอใส่เสร็จเรียบร้อยก็กดถัดไปได้เลยครับพอกดถัดไปเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะบอกว่าท่านยังไม่ได้ทำการยืนยันตัวตนให้ยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานแล้วก็กดยืนยันตัวตนได้เลยครับ พอกดเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะบอกเราว่าประกาศความเป็นส่วนตัวอันนี้ก็ พี ดี พี เอ เนาะเราก็ต้องติ๊กก่อนติ๊กหนึ่งติ๊กสองนะครับแล้วก็กดถัดไปได้พอถัดไปเสร็จเรียบร้อยก็บอกว่าจะมีขั้นตอนอะไรบ้างทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนด้วยกันอันนี้เรามาดูกันเลยนะเรากดถัดไปได้เลยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับสแกนบัตรประชาชนอันนี้ไม่ใช่สแกนหน้านะสแกนบัตรประชาชนเอาบัตรประชาชนเนี่ยมาวางในกรอบนี้นะครับวางให้เรียบร้อยนะให้รูปมันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตาคุดอยู่ตรงนี้ถูกป่ะตาตาบัตรของบัตรประชาชนนะอยู่เนี้ยพอวางเสร็จเรียบร้อยมันไม่ auto นะปัจจุบันยังไม่ auto นะอนาคต auto ก็ได้ให้เรากดปุ่มสีขาวครับเป็นการถ่ายรูปอ่ะเออหนึ่งทีกดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็เข้าสู่การใส่ลาย laser code laser code ก็อยู่ที่หลังบัตรประชาชนอันนี้ใส่ตัวอักษรด้วยนะอ่าตัวอักษรอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับตรงนี้ให้เรียบร้อยนะสิบสองตัว แล้วกดถัดไปได้เลยครับพอกดถัดไปเนี่ยเขาก็จะเป็นเอ่อยืนยันข้อมูลส่วนตนยืนยันข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ตามบัตรประชาชน เลขบัตรอะไรชื่อนามสกุลอะไรวันเกิดแก้ไขได้นะถ้าไม่ถูกนะครับ ที่อยู่ถูกไหมแขวงเขตจังหวัดถูกไหมถ้าไม่ถูกก็แก้ไขได้นะครับของผมมันถูกต้องเรียบร้อยผมก็กดถัดไปได้เลยครับพอกดถัดไปเสร็จเขาบอกว่าให้เราเตรียมสแกนใบหน้าด้วยมือถืออ่ะอันนี้สำคัญแล้วก็กดเริ่มสแกนใบหน้าได้เลยนะครับก็จะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้ให้สังเกตแบบนี้ครับเอ่อเอาหน้าให้เราอยู่ในวงวงสีเหลืองๆเนี่ยส้มๆนี่นะแล้วก็เอ่อทำตามที่เขาบอกตรงนี้เขาจะบอกว่าให้พยักหน้าให้ขยับปากให้หันซ้ายหันขวาทำตามได้เลยผมทำอยู่ประมาณ หกรอบถึงจะผ่านนะครับงั้นถ้าเกิดใครทำรอบแรกไม่ผ่านไม่ต้องตกใจก็กดสแกนใหม่นะครับเออของผมมาหกรอบเหมือน เอ ไอ มันมันดูหน้าผมแล้วหน้าแก่เกินหรือเปล่าไม่รู้นะพอเสร็จเรียบร้อยก็ยืนยันสำเร็จก็กดตกลงได้เลยนะครับกดตกลงเสร็จเรียบร้อยเขาให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือก็กรอกได้เลยแล้วเขาจะส่ง โอ ที พี มาให้ก็กดตรงนี้ส่งหมายเลขนะครับส่งเลข โอ ที พี One Time Password เนาะแล้วก็พอได้มาเสร็จเรียบร้อยก็มากรอกนะครับตึ้งตึ้งตึ้งหกหลักด้วยกันแล้วก็ยืนยันนะครับพอยืนยันเสร็จเขาก็จะให้เราใส่พินนะครับก็ใส่ไปเลยอันนี้กำหนดเองนะพินเนี้ยไม่ไม่ใช่ว่าต้องเป็นพินเหมือนอะไรนะครับใส่ใหม่เลยหกหลักเลขอะไรก็ได้นะครับเอาแบบให้เรารู้ของเราคนเดียวพอใส่สองครั้งใส่สองครั้งใส่เสร็จเรียบร้อยก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ผลการลงทะเบียนสำเร็จแล้วก็ดำเนินการต่อได้นะครับพอดำเนินการต่อได้ก็จะเข้ามาสู่ด้านในนะครับเอ่อพอเข้าสู่แอปพลิเคชันนี้เขาจะให้เราใส่พินที่เราตั้งเมื่อสักครู่ใช่ไหมเราก็ใส่ได้เลยนะครับตามสะดวกเลยอ่าที่ของเราเรียบร้อยพอใส่เสร็จเรียบร้อยก็เข้าสู่หน้าแรกนะ ก็มาเจอหน้าต่างของเราตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะครับแล้วก็เป็นผู้ประกันตนมาตราอะไรก็จะระบุตรงนี้นะครับแล้วก็เงินตรงนี้อันเนี้ยผมบอกเลยเข้าแต่ละทีตัวเลขไม่เท่ากันช่างมันไม่เป็นไรเพราะระบบมันยังใหม่อยู่บางทีก็แสนบางทีผมเข้าไปก็เหลือหมื่นเดียวบางทีเหลือสองพันก็งงงอยู่แต่ไม่เป็นไรนะครับช่างมันดูสิทธิ์ประกันตนคงเหลือไม่ใช่สิทธิ์ประกันตนสิทธิ์ทันตกรรมอ่าปีละเก้าร้อยใครยังไม่ใช้ก็ไปใช้นะปีละครั้งนะครับไปขูดหินปูนนะครับไปหาคลินิกที่เขาแบบเอ่อไม่ต้องสำรองจ่ายอ่ะให้แบบเอ่อเขาหักไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดีส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเป็นแบบนั้นนะไม่ต้องสำรองนะครับแล้วก็สิทธิ์โรงพยาบาลก็อยู่ตรงนี้นะครับเลือกโรงพยาบาลอะไรของผมเปาโลโชคชัยสี่อยู่ใกล้ๆนะครับและไอ้ที่สำคัญมากๆเลยคือตรงนี้ทุกคนเขาจะบอกว่าเราส่งมาแล้วกี่งวดนะครับอย่างผมเนี่ยร้อยห้าสิบเอ็ดงวดเหลืออีกกี่งวดถึงจะได้บำนาญอันนี้แหละ mark down ไว้เลยอ่าเพราะฉะนั้นต้องส่งไปเรื่อยๆนะครับผมเหลืออีกแค่ยี่สิบเก้างวดทุกคนยี่สิบเก้างวดกี่ปีสองปีสองปีครึ่งอีกสองปีครึ่งนะครับผมก็จะได้เงินบำนาญจากประกันสังคมตอนอายุห้าสิบห้าอ่านี่แหละที่เราแบบอยากได้มากนะครับทีนี้มาดูต่อเขามีให้ทดลองกดสิทธิ์ต่างๆนะครับให้กดด้านบนนี้ทุกคนด้านบนนี้นะปึ้ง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 ด้านบนนี้นะด้านบนนี้นะเนี่ยไอ้ไอ้เก้าขีดเนี่ยจะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับหน้าต่างแบบนี้นะ เอ่อผมจะลองกดทดลองสิทธิ์นะครับ กดทดลองสิทธิ์นะครับ หน้าต่างนี้ทำได้หลายอย่างนะ มีโปรไฟล์แจ้งเตือนเงินสมทบนะครับ ดูส่วนใหญ่ก็ดูดูที่เราจ่ายไปแล้วฮะ สิทธิผู้ประกันตนมีอะไรบ้าง ข้อมูลการใช้สิทธิ์แชท แต่อันนึงที่น่าสนใจเนี่ยคือเปลี่ยนโรงพยาบาล คือไอแอปตัวเก่าของ เอส โอ อะครับ มันก็เปลี่ยนโรงพยาบาลได้นะ แต่อันนี้อันใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนได้เหมือนเดิม แต่วันนี้ยังไม่ได้สอนเปลี่ยนโรงพยาบาลนะ เดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งอ่ะ ดูทดลองสิทธิ์กันก่อนนะ กดปุ่มนี้เลยนะครับ กดเรียบร้อยนะครับ อ่ะเขาก็บอกเลยว่าเงินสมทบชราภาพเท่านี้จำนวนงวดที่ส่งแล้วไปหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดงวด มันสามารถคำนวณบำเหน็จได้หรือคำนวณบำนาญได้ คุณอยากได้บำเหน็จหรือบำนาญลองกดดู ถ้าผมกดบำเหน็จนะครับจำนวนเงินที่ผมจะได้นะ ถ้าส่งอีก ยี่สิบเก้า งวด ผมจะได้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เป็นเงินก้อน ก้อนเดียวเลยนะครับ ตอนที่อายุ ห้าสิบห้า เนี่ย คุณจะรับเงินเมื่ออายุ ห้าสิบห้า และสิ้นสุดประกันตนหรือทุกพลภาพหรือถึงแก่ความตาย ถึงโอ้โหตายแล้ว ตายแล้วเอาเงินไปทำอะไร อ่ะ เอ่อร้อยแสนแสนสอง ไม่รู้ว่าแบบ work ไหมเงินก้อน บางคนถ้าเงินเยอะอยู่แล้วก็เอาเงินก้อนไปก็ได้นะครับ แต่บางคนแบบไม่มั่นใจอนาคตใช่ป่ะ เอาเป็นเงินเงินอะไร เงินเดือนเอ่อบำนาญดีกว่า ส่วนถ้าเรากดบำนาญตรงนี้นะครับ ก็จะแจ้งหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเหลือ ยี่สิบเก้า งวดนะครับ ถ้าส่งครบเอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบ งวดนะครับ เงินที่จะได้รับก็คือเดือนละ สามพัน บาทจ้า สามพัน บาท ตอนอายุ ห้าสิบห้า เหมือนกัน ข้างล่างเนี้ยกดเล่นได้นะ แต่ว่าเบื้องต้นนะ ปัจจุบันเนี้ยกดไปก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้หน้าคลิปผมบอกว่าได้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ป่ะ เอ้าไม่ใช่ สามพัน นี่ ทำไมได้ เจ็ดพันห้าร้อย จะทำยังไง อ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณให้ดูนะครับ สูตรของประกันสังคมเนี่ยครับ คือเมื่อเราครบอายุ ห้าสิบห้า ปีนะ บำนาญเนี่ยมันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เฉลี่ยนะครับ โดยคำนวณที่ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นหมายความว่าคุณถ้าคุณเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยเอ่อย้อนหลังกี่เดือนไม่มั่นใจอ่ะนะครับเอ่อผมจำจำไม่ได้จริงถ้า เอ่อสิบ สิบห้า ยี่สิบ เดือนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเออประมาณนึงแล้วกัน คุณจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเอ่อส่ง สิบห้า ปีแล้วไม่ส่งต่อเลยนะ แล้วจบเลยนะ แล้วไปรออายุ ห้าสิบห้า จะได้บำนาญอยู่ที่ สามพัน บาทต่อเดือน แต่ถ้าสมมุติคุณส่งต่อนะครับ เช่นปีที่ สิบหก นะครับ เขาจะบวกให้ปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าถ้า สิบห้า ปีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ ปีที่ สิบหก ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดส่ง หก เกินมา หนึ่ง ปี จะได้เงินอยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือน แต่ถ้าส่ง ยี่สิบ ปี ก็บวกไป เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็จะอยู่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ส่ง สามสิบ ปีนะ สามสิบ ปี ก็บวกไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกพันสามร้อย ส่วนถ้าส่งแบบ แม็กซิมัม จริงๆเรื่อง แม็กซิมัม ก็ไม่ได้นะ เพราะบางคนอาจจะส่งมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าทำงานตั้งแต่อายุ สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ นึกออกปะอ่ะ ถ้า ถ้าเกิดคุณอายุ สิบแปด แล้ว สิบ สมมุตินะ สิบแปด เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ขึ้นไปตั้งแต่อายุ สิบแปด แล้วคุณส่งมาแบบ เอ่อ สาม ถึงอายุ ห้าสิบห้า สิบแปดลบห้าสิบห้าได้ไหม ก็สามสิบเจ็ดคุณจะได้มากกว่านี้อีกนะได้ได้ได้อีกประมาณสามเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ไม่ได้คำนวณให้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นผมคิดว่าคนเราเริ่มต้นอายุงานที่ยี่สิบปีอายุยี่สิบนะแล้วก็ส่งสามสิบห้าปีก็ถึงห้าสิบห้าถูกป่ะคุณจะได้ เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า แต่ต้องออกจากประกันสังคมนะความหมายคือห้าสิบห้าเราไม่ต้องทำงานอ่ะแต่ถ้าเกิดใครทำงานอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆเงินบำนาญจะยังไม่ได้แล้วก็ต้องส่งไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะออกหรือไม่ใช่ทำงานอย่างนี้ทำงานประจำถึงห้าสิบห้าแล้วออกไปทำงานส่วนตัวแต่ไม่ส่งประกันสังคมก็ได้ก็ได้ เจ็ดพันห้าร้อย เออแต่ถ้าสมมุติไปทำงานบริษัทอื่นต่อหรือบริษัทเดิมต่อแล้วเขายังส่งประกันสังคมอยู่เงิน เจ็ดพันห้าร้อย ยังไม่ได้ในกรณีที่ส่งสามสิบห้าปีนะครับก็คำนวณมาให้แล้วประมาณนี้นะทุกคนเพราะฉะนั้นใครอยากได้บำนาญเท่าไหร่ก็ลองคำนวณของตัวเองดูได้นะครับลองคำนวณเล่นๆประมาณนี้ได้นะครับซึ่งผมก็สงสัยมานานแหละว่าใน TikTok จะมีแบบเอ้ยประกันสังคมได้ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย อะไรเออพอมานั่งนั่งดูกฎหมายนั่งดูอะไรพวกนี้อ๋อมันบวก หนึ่งจุดห้ากรณีที่ส่งเกินขึ้นไปนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ทุกคนถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับผมก็เป็นสิทธิ์ของเรานะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ประกันสังคมเพิ่งเอ่อเปิดเปิดเขาเรียกว่านะเลือกตั้งนะครับก็ได้ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเข้าไปทำงานหกคนก็หวังว่าจะมีอะไรดีๆให้กับพวกเราชาวประกันสังคมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย